ท้องนาเกาหลีท้องนาเกาหลีครับ เดี๋ยวผมมาดูครับว่าเกาหลีเขาเพาะกล้าในนายังไง คือบ้านเฮาบอคือบ้านเฮาบอ บอกกันเด้อพี่น้องเกาหลีเพาะกล้าแบบใดครับ นี่ครับเกาหลีก็เพาะกล้าแบบนี้ครับ เขาจะเป็นถาดครับเป็นถาดสี่เหลี่ยม เอากล้าเข้าไปเพาะในเครื่องครับ แล้วเป็นถาดเป็นถาดแล้วก็มาเรียงในนาแบบนี้ครับ นี่ครับ เขาก็จะคลุมไว้อย่างนี้ ทิ้งไว้สักพักประมาณหนึ่งอาทิตย์ครับพอต้นกล้าเริ่มงอกเขาก็จะมาเปิดผ้าออกครับ จะเปิดผ้าออก เบิ่งกันเด้อพี่น้องเคยเห็นบ่ครับนี่แหละเกาหลีก็เพาะกล้าขันในหน้าเป็นแบบนี้ครับ ถ้าเป็นในเฮาก็เหมือนกันครับในเฮาแต่ในเฮาเขาจะเพาะแห้งจะไม่มีน้ำชื้นแบบนี้ เห็นท้องไร่ท้องนาแล้วคือฮอดบ้านบ่ครับพี่น้องคือฮอดบ้านเด้อ ดูครับ ทุ่งนาเกาหลี ครับ แปลงที่สองครับวันนี้ แปลงที่สอง ดูระบบจัดการน้ำคลองน้ำเกาหลีครับ ตอนนี้เขายังไม่ปล่อยน้ำเต็มที่ครับ เกาหลีระบบจัดการน้ำเขาดีครับฝนไม่ตก แต่เขามีน้ำใช้ทำนาตลอดปีครับ นี่ครับเกาหลีเพาะกล้าในนาแบบนี้ครับ ไลฟ์สดไว้ให้พี่น้อง ที่ไม่เคยเห็นได้ดูได้ชมมันครับ ก็ลำบากหน่อยนะถ้าใครได้มายกกล้าขึ้นจาก จากนาก็จะลำบากหน่อยครับต้องลุยโคลนครับ โคลนลึกประมาณหัวเข่าครับ ก็จะเหนื่อยหน่อย นี่ครับเขาไถไถแปรไปหมดแล้วไถฮุดไว้หมดแล้ว ไถฮุดไว้หมดแล้ว โอ้ บรรยากาศ บรรยากาศบรรยากาศ ท้องนาเกาหลีพักเบรกพักเบรกมื้อเช้าครับมาม่า ในนี้เหนื่อยนก ถ้ามันเพาะกล้าในนาแบบนี้เหนื่อยแต่เรามาเอาถาดกล้าขึ้นน่ะโอ้โหสุดยอดอ่ะ เหนื่อย มันไม่เหมือนเพาะในเฮามันมีแต่โคลนโอ้เปื้อน โอ้ร้อนแล้วร้อนแล้วร้อนแล้ว ได้ได้ที่ได้ที่ โอ้ โอ้เมื่อเช้าก็ลืม แวะซื้อ ไข่กับฮอทดอกมาด้วย กินกับมาม่า
ขนาดแบบนี้แล้วหลุด
สายดีไหมตัวนี้
เหมือนกันนั่นแหละ แต่ว่ามัน มันบานกว่าไง